กูได้จะเอาเงินมาให้บัดนี้
ดักอยู่พุ่นเลยดักทางออกโลดอย่าไปย่อม
เอาที่หลังบ่
เอาที่หลังดักเลย
ถ้าผู้ใดบ่ให้เมื่อหน้าเขานั่น
เพราะว่าเขาจะเอาเงิน
ให้บ่ให้หนูก็จะเอาคืนเด้อเขาสิว่าจั่งซั่น
ประเทศอะไรคุมขึ้นไหม จะแต่เขามาในมันแบบสีดังสะดุ้ง
หนูก็สิลงนี่แหละ
นี่ มา เป็นไงเนี่ยเออ โอ้ยกล่องตักเธอว่าเรียวเป็นไร นวดนวดไป โอ้ยเทละโตหนึ่งบาทเนี่ย ตักจ้างมานี่แม่ปั๊มจ้างมาเดียว จุกจะจุกไปตัว
เป็นไงครับ หมานบ่ครับ โอ้ ผ่านบ่ พอ 100 โลบ่ครับนี่ พอ 100 โลบ่เนี่ย
โอ้ย ตักเด้อ บ่ถึง
นะครับ 750 30 40 โล 700 นะครับ คนละ 10 20 โล ประมาณเนี่ย 50 60 โลครับ เต็มสอบ เต็มสอบ <laughs> บ่คุ้มอีกแล้ว เป็นไงครับ
มันบ่ถึง 100 โล
พี่น้อง
แต่ว่าปลามันตัวงาม
ถึง 100 โลครับ บาท 700 ประมาณ 30 ป่ะครับนี่
คิดว่า แล้วเล่านี่ล่ะ
ครับ
เดียวครับ
ว่า
สามสอบแล้ว งานมันได้ขึ้นอยู่
นะครับ ปลานิลล้วนๆ มาครับ
แต่ปลานิล
คุ้ม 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 เป็นไงครับ
นี่ตัวปลา
ตัวปลางามอยู่ครับ
อ้วนอยู่นี่เนาะ
ครับ งามอยู่
อ้วนแน่
นะครับ ทีมงานนะเจ้า สามสอบสี่สอบพี่น้อง
ดักมา โอ้ย มาเถินฮ้อน
<laughs> ปึ๊บ บุญ อุ้ย นะครับ ผู้เดียวเด้พี่น้องนี่ ครับ หมานๆ ครับ หมานๆ คุ้มคุ้ม
เดี๋ยวเอาปลายมันดึงครับ ดึงได้ปลายเชือกไว้ค่ะ ดึงจอมเชือกไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน ให้ได้ตั้งหลักก่อน
แบบเขามันบ่
เห็นไหม เห็นไหม ทางนี้เลย นี่ โอ้ย
ปักมือ ขึ้นเทิงเลย ขึ้นเทิงเลย ปล่อยเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไปเดี๋ยว เอา โอ้
เดี๋ยวพี่น้อง
สุดยอดครับน้อง
ถ่ายรูปกัน
มา มาถ่าย